สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธนากร NBN นะครับ ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอ พรหมคีรีนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลอะไรแล้วครับ
ถอดง
ตำบล
ถอดงถอดง
ทอหงนะครับตำบลทอหงนะครับ ตอนนี้ผมมาเจอกับพี่เล็กแล้วก็พี่โรจน์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็กพี่โรจน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ พี่เล็กนะครับ ได้ปลูก
ประกาศ
ผักกาดไว้นะครับ แล้วก็มีพืชหลายชนิดนะครับ และวันก่อนผมได้ส่งตัว NBN ชนิดผงเนี่ยฮะมาให้กับท่านนะครับ แล้ววันนี้ผมได้มาติดตามผลนะครับ ซึ่งท่านได้ฉีดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่เล็กได้เล่าให้ฟังว่า ผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นพืชชนิดไหนบ้างครับพี่เล็กครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ผมเอามาฉีด คนแหลกตายแหลกตาย
ครับแรงตายเลยครับ
มาฉีดผักกาดอะไรบอกก็แดงพอว่า
มาเลยผักกาดมาเลยผักกาด
พอมาฉีดปั๊บซึ่งตอนนี้มันเขียว
กี่วันนี้บ้าง
ซึ่ง ฉีดหัวเช้าวันเย็นเขียวเม็ดเลย ถึงการนู้นพวกไปฉีด ผักกูด ซึ่งตรงนู้นไม่ฉีดนู้นแดงแปรบอยู่ปลาเตียวนู้นพอผมฉีดตรงนี้กันเนี่ยเขียว
ไอ้นี่ปีแรกที่อะไรวันไหนอ่ะ
ฉีดวันที่ไปรถมาหนังคืนนั่นแหละตึงใส่ในทุ่งไว้รุงถึงกระเป๋ามาฉีดเลย
อ๋อครับถึงวันเย็นมาแรกคือมันจะซัดขึ้น
ไม่รู้วัน เขี้ยวมัดเลยครับนัวลอดไปมัดเลย
มาใต้แก เนี่ย เป็นประกาศนี่เมื่อก่อนแดง
มาก้อนแดงแดงพี่
แดงหมดเลยนะ
พอไหวทุ่มแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าพ่อแมวแล้วไม่ค่ายแล้ว
ไวตุ้มแล้ว
พอฉีดให้ปั๊บ มันเย็นตั้งแต่มันเขี้ยวพาไปค่ายตลาดได้แล้วครับ
ไปเล็กมานี่มาเล็กเดินมานี่ นี่ตอน
ปะกูด
ประกูด
กับผมเมื่อก่อนเนี่ยจะแดงว่านี้ครับ
แดงมันเลยนะ
พอครับแดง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 แต่ว่าผมชี้นี่ต้องไงเขี้ยวไอ้ปักบุไอ้นกปักบุ้งก็เหมือนกันครับ
ผักบุ้งก็เหมือนกัน โอ
บอ้ลเรียกว่าเผือนคือมันแดง มาเต็มไปเนาะ
ครับเดี๋ยวเดิน
พอนี้บนไหนควัง
ไปดูฝั่งนู้น
นี่ที่ต่างพักกูดต่างบอลนะตรงนี้ผมเว้นไว้ย่อมไว้ทดลอง ตรงนี้เลยจะผมไหนควังตรงนี้นี่ผมไม่ชีดกับบอล ผมชีดปลานูเขี้ยวแต่ตรงนี้ผมเปรียบเทียบ ให้เล่อันนี้มาแดงเปรียบไม่เดิมอันนี้ก็แดง
เรื่อง
เรื่องไปหมดตึกตรงลูกเขี้ยวครับ นี่ต่อปรุงนี้ว่าไรพ่อชีรม ผมไม่ได้ชี้ตี
ชะอม
ครับเจ้าอม
อ๋อชะอมได้พ้นแน่นอนกันผมไปตรวจสอบมาแล้วกันที่เอาอำเภอหัวไทย
ต้องการยอด มันแพงตอนนี้มัดละ8 บาท ตัดให้ไม่ทัน <laughs> นูข้าวโพดแดงไปหมดเลย
มาดูข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
มาดูข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ยทิ้งก็จะทิ้งแล้วกันใช่ไหม
ทิ้งเลยทิ้งแล้วเพราะว่าไม่ได้กินอยู่แล้ว
<laughs>
เนี่ย อย่างต้นผมฉีดไม่ถูกมันก็แดงตอนนี้แกฉีดถูกมันก็เขียวผืนไปหมดเลย
เขียวหมดเลยครับเขียวหมดเลยเห็นไหมครับ
เขียวหมดเลยครับ
จริงๆแล้วพี่เล็กจะทิ้งแล้วนะ
ทิ้งแล้ว
จะทิ้งแล้วนะ
ไม่เอาแล้ว
พี่เล็กผสมก็แค่1ช้อนปาก
หนึ่ง
1น้ำ20 ลิตร
มัน
แล้วก็แบ่งมาฉีดได้เลย
ฉีดทุกอย่างเลย นู่นพักไอ้อะไรพักอะไร
ผักโขม
ผักโขม
ไปดูผักโขมไปดูผักโขมต่อ
ผักโขมผักโขม
เดินมาครับเดินมาเดินมา
ผักโขมนี่เมื่อก่อนก็แดงเหมือนกัน
มาพี่โรดพี่โรดพี่โรดมาเข้ากล้องบ้าง
นี่ตลาดต้องการนะครับ
พี่โรดเป็นตัวแทน
ผักโขมผมนะบอกแล้วว่า ต่างทั้งนั้นเลย
อืม
ผม
ครับผมอันนี้
ตัดไปทิ้ง30 มัดมัดละ 5 บาทก็ยกหมดเลย
อ๋อนี่ ตอนนี้ก็ตัดขายยังไม่เล็ก
มันแหละ <laughs> เนี่ยตัดวิธีตรงเนี้ย
โอ้นี่คิด
เนี่ยตัดแบบนี้ตัดนี่ตั้งแต่ล่างมันแตกใหม่
อ๋อ
อืม
ตัดแล้วมันแตกใหม่
แตกใหม่ผมก็ชีดอีกที่เนี่ยได้ของมาแล้วต่อไปจะอ่างจะเข้ามาไหลมาเทมาเลยนะครับ
โอ้ คราวนี้พี่เล็กคิดว่าต่อไปเนี่ยจะใช้ NBN ไปตลอดไหม
ช้าอยู่แล้วที่ผู้สั่งอยู่แล้ว3,000เท่าไรก็เอาไป
จ้ามาตรฐานเลยทีนี้
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้จบ นู่นเนี่ย
แล้ว นี่ของพี่เล็กหมดเลยเนาะ
หมด
แล้วในสวนผลไม้ของพี่เล็กก็มีด้วยใช่ไหมครับ
มีมังคุด
มีมังคุด มีอะไรอีก
มังคุดกับ
มีทุเรียนมีไหมตรงนี้แต่ว่า
ทุเรียนผมไม่ปลูกผมมังคุดอย่างเดียวมี300 ต้น
แล้วมังคุดปกติเราใส่ปุ๋ยอะไรอยู่ครับตอนนี้
ใช้
ใช้เคมีด้วย
ไอ้เคมี
ไอ อินทรีย์ด้วยผสม
ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวก็ ลองของเราดูนะ
โอเคโอเค
NBN ชนิดเม็ดนะครับสั่งทีเยอะไหมพี่
ไอ้ผมมันสั่ง ทิ้ง9 สอบ 10 สอบเท่านั้นแหละเพราะงบประมาณ
อ๋อประมาณ <laughs> ครับ
ถ้ามีตังเยอะเราสั่งเยอะ ถ้าว่างบประมาณน้อยผมก็สั่งไปตามน้อย
ต่อไปมาเป็นตัวแทนของ NBN เนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้ราคาพิเศษอยู่แล้วพี่
ได้ผมเป็นแล้ว
ได้ราคาพิเศษอยู่แล้ว
เลขบัญชีก็โอนไปแล้วก็ผมอ่ะ สมัครไปแล้ว
แล้วก็ได้ขยายให้พี่น้องเกษตรกรแถวๆในเขตอำเภอเราด้วย
ถูก
นะครับ
บอกใครมั่งว่าอย่าบอกใครแล้วบอกช่วย
เอา พี่โรจน์เป็นไงบ้างในฐานะ <laughs> พี่โรจน์ตอนนี้ผมจะให้พี่โรจน์ช่วยดูแลในเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ท่านยังเป็นสมัครเป็นตัวแทนของคลังตำบลอยู่นะครับเดี๋ยวจะขยับเป็นอำเภอแล้วก็
ครับครับ กลางตำบลนะครับ
แนะนำเกษตรกรไปทั่วประเทศได้เลยนะครับเพราะว่าผลประโยชน์ของตัวแทนเนี่ยนะครับของ
ครับ
NBN เราเนี่ยเราให้ครอบคลุมหมดเลยนะครับขนาดระบบช่วยขายเองเนี่ยนะฮะที่บริษัทช่วยขายเนี่ยก็ตกมาในพื้นที่ก็เกษตรกรหรือตัวแทนก็ได้ผลกำไรตามไปด้วยใช่ไหมพี่
ครับครับครับใช่ครับใช่ครับ
มัน
NBN สุดยอดเลยพี่
สุดยอดสุดยอดตอนนี้
สุดยอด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 เต็ดเต็ดเต็ด
ตอนนี้ test
ตอน
test หลายคนครับ
นี้ส่งเทสไปกี่คนได้แล้วครับ
หลายแล้วครับ10เกือบ20
เกือบ20แล้วนะครับ
ครับเกือบ20
ส่วนใหญ่ก็ได้ผลกันหมดเลย
ครับได้ผลหมด
นะครับ
เนี่ยดู
ก็
ครับ
เรามีคู่มืออยู่นะครับวิธีการใช้นะครับ NBN ชนิดผงนะฮะในการผสมน้ำแล้วก็ฉีดแล้วก็ส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะฉีดกันในช่วงเช้า ตั้งแต่6โมงเช้าถึง10โมงอะไรประมาณนี้เพราะปากใบมันเปิด นั่นคือ เป็นสารของตัวอื่น แต่ถ้าเป็นสารของ NBN เนี่ยเราสามารถฉีดช่วงเช้าช่วงเย็นก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีความ มีอนุภาคที่เล็กมากนะครับ ในระดับอีออนนั่นเองคือเราฉีดแล้วภายใน 1-2 นาทีจะซึมเข้าไปเลย เห็นผลได้เลยเหมือนพี่เล็กฉีดเมื่อกี้พี่เล็กบอกว่าฉีดเช้าก็ไปดูได้เลยครับ นี่คือเสียงจากเกษตรกรจริง ๆ จากปากเกษตรกรจริง ๆ นะครับ เราไม่ได้มา motivate นะครับ NBN เราติดตามผลที่ว่าเกษตรกรก็ได้ทำการฉีดพ่นของเราไว้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขอขอบคุณพี่เล็กแล้วก็
ครับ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 ดี
พี่โรจน์
พี่โรด
ครับ
มากนะครับ
มา
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมที่นครศรีธรรมราชบ่อยๆนะครับ จะได้มาดูที่นี่บ่อยๆนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย
ไปไปบ้าน
มามา
ครับ
ชูชูไป
มามามา
กดซ้ำเลยกดซ้ำ
กดทำกดทำ